สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง พี่เสือเทพประทานพรนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาชมบรรยากาศ ยามเย็นนะครับพามาดูที่นะครับ สวยๆอีกแปลงนะครับสำหรับที่ตรงนี้นะครับ เป็นที่ผืนเล็กๆนะครับติดแม่น้ำป่าสักนะครับ ตรงนี้ก็คืออยู่ตำบลพึ่งหลวงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบริเวณรอบๆนะฮะ ก็จะมีบ้านบ้านคนนะครับ มีบ้านคนตรงนี้นะครับมีบ้านคน แต่ผมสิ่งที่ผมชอบก็คือ นี่แม่น้ำครับเป็นเป็นที่ที่ติดแม่น้ำนะครับ ที่ตรงนี้ ที่ติดแม่น้ำ ตรงนี้ก็ เป็นบ้านไม้เก่าๆนะฮะ แต่ไม่ใช่อยู่ในเขตที่เรานะครับที่เราจะอยู่ใน เขต แนวนี้นะครับ ตรงนู้นเป็นถนนนะครับ เป็นถนนนะครับ อยู่เขตแนวนี้ อ่าเขตแนวนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นแม่น้ำ ก็เดี๋ยวพาไปดูลงไปดูแม่น้ำก่อนนะฮะ บุกป่าฝ่าดงก่อนนะฮะสำหรับวันนี้ นี่ก็เป็น ต้นไม้ใหญ่นะครับ สำหรับที่ตรงนี้นะครับก็คือมีเนื้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ตารางวานะครับ เป็นที่ไม่ติดแม่น้ำป่าสักนะครับเดินลงมาชม ก่อนนะครับ เงียบสงบนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เงียบสงบครับ แต่ที่ก็ยังเป็นป่าอยู่นะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ รถหรือว่าแมคโครแป๊บเดียวครับป่าขนาดนี้ <laughs> แค่ร้อยกว่าตารางวา นี่ครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับดูจากความสูงของ พื้นที่แล้ว สูงครับ เขตตรงนี้ก็คือน้ำยังไม่ท่วมนะครับ เป็นที่สวยๆอีกแปลงนะครับ อันนี้ก็พามาชมบริเวณรอบๆก่อนนะ สำหรับตรงนี้ก็ถ้าเกิดเป็นเส้นนี้นะครับก็จะเป็น ทางไปอำเภอเมืองนะครับ ส่วนทางนี้ก็ขึ้นไป อำเภอแก่งคอยนะครับ ทางนี้ครับไปอำเภอแก่งแก่งคอย เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าครับ โอ้ย ก็ยัง ยังเต็มไปด้วยป่าอยู่นะครับแต่ก็เป็นพื้นที่สวยนะครับ โอ้ย พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ลักษณะของสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หน้าตัดเดี๋ยวผมขึ้น รูปโฉนดให้ดูนะฮะ ฝั่งตรงนี้ก็มีบ้านบ้านนะ แต่ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ด้านหน้าติดถนนนะฮะ หน้าติดถนนหลังติดแม่น้ำนะครับ ฝั่งตรงนี้เป็นทิศตะวันตกนะครับ นี่ครับก็เป็นถนน ประมาณ ความกว้างประมาณ สี่เมตรได้ครับเนี่ย ตรงหลักนะครับ หน้ากว้างประมาณ สิบห้า สิบหก เมตรได้ครับตรงนี้ ให้ดู อันนี้เป็นหน้ากว้างของพื้นที่นะครับ แนวตรงก็เป็นแบบนี้นะครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ เขตบริเวณใกล้เคียงก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ก็คือใกล้ตลาดนะครับ ก็คืออยู่ในเขตของอำเภอเมืองอยู่นะครับ แต่ตรงนี้อาจจะเป็นพื้นที่ของมันจะเป็นป่าหน่อยนะครับ เป็นป่าก็เลยอาจจะ ดูรกไปหน่อย แต่ถ้าเกิดเอาป่าออกรับรองพื้นที่ตรงนี้สวยแน่นอนฮะ ครับ ครับสำหรับ ราคาขายนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ ขายอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ ค่าโอนคนละครึ่งนะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูว่ามันเหมาะกับการทำอะไรนะครับ เพราะว่าอยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ สวยๆแล้ว สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ โทรมาที่เบอร์ได้นะครับ ก็จะลงเบอร์โทรไว้นะครับ เบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจสร้างบ้านนะ สร้างบ้านก็มีไฟพร้อมนะฮะเนี่ยเสาไฟครับ เสาไฟอยู่หน้าที่เลยครับ ดึงไฟได้ครับ บริเวณรอบๆนะก็เป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านผู้คนนะเป็น เป็นเขตชุมชนนะครับ เป็นเขตชุมชนนะครับ ให้ดูรอบๆนะ ครับ ก็ให้ทุกคนลองตัดสินใจดูครับว่าพื้นที่ตรงนี้เหมาะแก่การทำอะไรนะครับ ในอนาคตไม่ใกล้นะครับ ก็คือจะมีการเขาเรียกว่าจะมีการสร้าง สร้างฟุตบาทครับ ก็คือประมาณเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่าเขาสร้างยังไง คือเขาจะสร้างริมริมแม่น้ำฮะ มันจะสร้างแบบไล่มาตั้งแต่ในอำเภอเมืองนะครับ จะก็จะสร้างไล่มาใครได้ที่ตรงนี้ไปก็ถือว่าโชคดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะฮะเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ทุกคนนะหรือว่าลูกค้าทุกคนนะครับ ที่ผมบอกก็คือ มันก็จะมีการสร้างแนวเขาเรียกว่าแนวป้องกันน้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะสร้างถึงพื้นที่ของของเรานะครับ ที่รีวิวไปเมื่อกี้นะครับ ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ตารางวานะครับ เป็นแนวป้องกันแม่น้ำนะครับ แต่พื้นที่เราจะอยู่ตรงนู้น อันนี้เป็นอยู่ตรงวัดท่าวัวนะครับ